และผมก็เชื่อเช่นเดียวกันครับ ว่า สิบสี่ ล้านคนในวันนั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นด้วยทั้งหมดกับการตัดสินใจของพรรคในวันนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้ง
สวัสดีครับทุกคน
ว่าการตัดสินใจของเราวันในในวันนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจน
เจอผมอีกแล้วนะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในเกม
เราตัดสินใจเพราะเราตัดสินใจเพื่อคน
เจ้า
หกสิบ กว่าล้านคน
กิน แมป
ในการผ่าทางตันให้กับประเทศเดินหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่และแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แผนที่ ของ ของแต่ละประเทศกัน
นี่คือหลักว่าประชาชนใหญ่กว่าพรรค
ว้าทุกคน เริ่ม
ตัดสินใจเพื่อประเทศไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคะแนนความนิยมของพรรคประชาชน
กัน เอาตายทุกคน
ประการสุดท้ายครับท่านประธาน
เอาโฆษณาเอาข้ามเอา
ความชัดเจนข้อสุดท้าย
นี่
ถ้าเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบเวลาสี่ถึงหกเดือนต่อจากนี้
โอเคไปต่อเลยทุกคน อ่ะ
ผมเชื่อครับ ทุกพรรคการเมืองวันนี้
มาถึงราชาเลย
เดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วครับ
เป็นราชา เอา ไม่ได้เป็น
ทุก
วายไม่ต้องเป็น
ต้องมุ่งหน้าในการสร้างคะแนนความนิยมให้กับตัวเอง
โอเค บุ้ม
เพื่อให้ทุกพรรค
กลายเป็นราชาเอา
มีสสในสภามากที่สุดในการต่อรองในการได้เก้าอี้รัฐมนตรีในในรัฐบาลชุดหน้าหลังการเลือกตั้ง และมันชัดเจนครับ
อ่าราชาแล้วทุกคน
อยากได้คะแนนนิยมมากขึ้น
ผมได้แล้ว
คุณจะต้องรักษาสัญญา
เอ้ย
ทั้งห้าข้อหลักๆที่พรรคประชาชนใช้ในการตัดสินใจการโหวตคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้
เออใคร ใครนะ
และผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า
อุ้ย โหสิบห้าเลยเหรอ
ประเทศไทยจะมีทางออกได้
ไม่เป็นไรอีน้อง
หากพวกเราเปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
วายอีน้อง
ก็ถือว่า
ว้าว
นี่
ว้ายฮ่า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 
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้กัน
ในตอนนี้ไม่มีใครสามารถ
เข้าสู่ช่วงการโหวต ซึ่งถามว่าที่ผมว่าเป็นประเด็นสำคัญด้วยนะ
สู้
คือการแสดงความเห็น
เรา ได
ของส้มาชิกในที่ประชุมคือสสแต่ละพรรค
นี่คือประเทศไทยของ
เพราะตอนโหวตเนี่ย พิธีกรรมละมั้งหลักการคือยังไงเนี่ยรู้อยู่แล้ว
เรา
จะมีเมื่อกี้มีการคุยกันเนี่ยนะตอนที่
และ
พาท่านผู้ชมไปคุยกัน
โอเค
จะมีสสพรรคประชาชนแตกแถวไหม
เย้ อ่าได้หนึ่ง
รู้สึกว่ามติพรรคก็จริงแต่รู้สึกไม่มั่นใจคุณอนุทินมากกว่า
เคหนึ่งร้อยหกสิบนะ
ให้ความเห็นผมก็ยังเชื่อนะว่าความเป็นพรรคเขามีความเข้มแข็ง
อันนี้ผมเน้นจะเน้นต่อ
เขาสร้าง
เจ้าอันเนี้ยเนี่ย
เขาสร้างพรรคมาอยู่จนทุกวันนี้เนี่ย ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้น
โอเค
ที่สสได้มาเพราะความ
เออ
เชื่อถือต่อพรรค ครับ ไม่ได้เชื่อถือต่อตัวบุคคล เพราะฉะนั้นสสที่ได้มาเนี่ยจะพูดอย่างไรก็แล้วแต่จะมีความสามารถจะขยันจะมีชื่อนามสกุลอะไรก็สุดแท้แต่สุดท้ายเนี่ย
เออ โอเค ต่อ มันพัดไปตรงเนี้ย
ไม่กล้าปฏิเสธตัวเองหรอก
โอ้ผมอยากได้ญี่ปุ่นแล้ว
อาจจะปฏิเสธตัวอื่นได้ว่า
แต่เออ
พรรคส่งผล
โอ้ย
การที่พรรคส่งผล
เอ้ย
จึงมีผลต่อการตัดสินใจของสสทุกเรื่องการทำ
อืม
ก็อยู่พรรคนี้
แม้แม้อินฟลูเอนเซอร์ทางการเมือง
ตาย
แม้ว่าหลายคนที่จะมีเรียกว่าอิทธิพลหรือบารมีต่อแนวคิดของคนในพรรคจะออกมาแถลง
โอเคไม่เป็นไรทุกคน อ่ะกดมั่ว
ไม่เห็นด้วยกับการโหวตภูมิใจไทยก็ตาม ก็ยังจะต้องเลือกคุณอนุทินทั้งพรรค
มันมติเป็นอย่างนั้นเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นคณะกรรมการเป็นอย่างนั้น
โอเค ต่อมาปะ
ผมบอกคุณหนองคุณบี ผมผมเป็นสสพรรคประชาชน คนหนึ่ง
คนสนิทด้วยหรือเปล่าคนสนิทด้วยหรือเปล่า
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห
ผมพูดเนี่ย เขาเขาบอกเขาเข้าใจแล้ว แต่เขาต้องทำ มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเขาไปอยู่ในองค์กรนี้ในพรรคนี้แล้วเนี่ย
อื ม
ระบบความเป็นพรรคเขาเข้มแข็ง
อยากเข้า อยากเข้าเหรอหรืออยากเห่าอ่ะ
เพียงแต่ว่าผมก็ภาวนาว่าให้ให้เดินไปในทิศทางนี้ได้เป็นพรรคการเมืองที่เป็นที่คาดหวังสัก
อยากเห่าอยู่กลางเขา ไม่กลางเขากลางเขา เดินมา
สักพักหนึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ย
ไม่ขอบคุณ
ผมเรียนอย่างนี้นะว่า น่าจะเกิด
ไม่
จากการที่ คนเนี่ยเห็นว่า พรรคการเมืองที่มีอยู่เนี่ย
ในตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเนี่ย
ใช้ไม่ได้ นักการเมืองที่อยู่เนี่ย
โอ้
ส่วนใหญ่